สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับผมอยากที่จะมาแชร์ trick ดีๆนะครับที่ผมเพิ่งลองทำนะฮะเชื่อว่าหลายคนนะครับที่นี่น่าจะมีบัตรเครดิตหลายใบนะฮะ แล้วเคยเจอไหมครับกับปัญหานี้นะฮะก็คือพอถึงเวลาจ่ายเงินนะครับยืนงงอยู่หน้าแคชเชียร์นะครับว่าเราควรใช้บัตรเครดิตใบไหนดีนะฮะ ใบไหนได้แต้มเยอะสุดนะครับใบไหนได้เงินคืนหรือใบไหนนะครับใช้กับร้านนี้แล้วคุ้มสุดนะฮะ ผมก็เจอปัญหานี้ตลอดนะครับเพราะว่ามีบัตรเครดิตอยู่หลายใบ แต่ว่าจำสิทธิประโยชน์ของแต่ละใบไม่ได้นะฮะ สุดท้ายนะครับบางทีก็อาจจะหยิบบัตรที่เราใช้บ่อยสุดนะครับ มาใช้นะฮะแล้วพอมารู้ทีหลังนะฮะก็กลายเป็นว่าบัตรที่เราใช้เนี่ย ได้แต้มน้อยกว่าอีกใบนะครับ วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาเล่าวิธีแก้นะฮะที่ผมใช้นะครับโดยใช้ AI นะฮะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวในการเลือกบัตรนะครับ วิธีทำนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกคนฟังเพื่อเห็นภาพรวม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรารวบรวมข้อมูลก่อนนะครับโดยต้องไปรวบรวมข้อมูลสิทธิประโยชน์นะครับของบัตรเครดิตแต่ละใบที่เรามีก่อนนะฮะ โดยวิธีการนะฮะก็แค่เข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารที่เราใช้บริการนะฮะแล้วก็มองหาหน้าสิทธิประโยชน์หรือ privilege ของบัตรของเรานะครับแล้วก็ copy link นะครับข้อมูลเหล่านั้นนะฮะ มาเซฟไว้นะครับหรือบางอันนะครับอาจจะเซฟไว้เป็น PDF นะครับรวบรวมไว้ในแหล่งเดียวกันก่อนนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับให้โยนข้อมูลให้ AI นะครับเพื่อให้ AI เนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้เรานะฮะ ก็คือพอเราได้ข้อมูลรวบรวมมาครบแล้วนะครับ ผมก็ใช้ตัว AI ที่เรียกว่า Notebook LM นะครับโดยอัปโหลดลิงก์ข้อมูลที่เราดึงมาฮะเข้าไปในซอสของ Notebook LM นะครับหรือถ้าเป็น PDF ไฟล์นะครับก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้นะฮะก็จะเป็นไฟล์ข้อมูลสิทธิประโยชน์ของบัตรทุกใบที่เรามีนะครับโยนเข้าไปใน Notebook LM เลยฮะ ขั้นตอนนี้นะครับเหมือนเรากำลังสอน AI อะครับให้เขารู้จักบัตรเครดิตของเราทั้งหมดนะฮะว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการถามคำถามเด็ดนะฮะหรือการใส่พรอมนั่นเองนะครับก็คือให้ AI นะครับช่วยเรานะฮะโดยผมนะครับใส่พรอมไปประมาณนี้นะครับก็คือ ให้จำลองว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบัตรเครดิตหรือ Credit Card Expert นะฮะ จากข้อมูลบัตรเครดิตทั้งหมดที่ฉันอัปโหลดให้นะครับช่วยสรุปให้หน่อยว่าฉันควรใช้บัตรใบไหนกับค่าใช้จ่ายอะไรถึงจะได้สิทธิประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการได้ส่วนลดได้เงินคืนหรือได้คะแนนสะสม โดยช่วยแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายที่สำคัญ อย่างเช่น หมวดช้อปปิ้ง หมวดร้านอาหาร หมวดค่าสาธารณูปโภคนะครับ หมวดค่าเบี้ยประกัน นะฮะ และผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผมตะลึงเลยนะครับ เพราะว่า AI อะครับจะประมวลผลข้อมูลจากทุกไฟล์ที่ผมให้นะครับ แล้วก็สรุปออกมาให้เป็นโพยส่วนตัวเลยนะครับมัน list ออกมาให้ชัดเจนเป็นข้อๆเลยนะครับว่า ถ้าหากเราไปช้อปปิ้งนะครับในห้างสรรพสินค้านะฮะถ้าไปในเครือเซ็นทรัลนะครับ ก็ควรที่จะใช้บัตรเครดิตของเซ็นทรัลนะฮะ แต่ถ้าหากไปเดอะมอลล์นะครับ ก็ควรที่จะใช้บัตรเครดิตของเดอะมอลล์นะฮะ อย่างหมวดร้านอาหารนะครับ ถ้าหากไปกินร้านอาหารในเครือของ CRG นะฮะก็ใช้บัตรเซ็นทรัลจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ถ้าหากในช่วงต้นเดือนนะครับ ก็สามารถใช้บัตร UOB Premier นะครับ ไปแลกกาแฟฟรีที่เปอร์เซ็นต์อาราบิก้านะฮะ และถ้าหากเราไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นไปญี่ปุ่นนะฮะ การใช้บัตร KTC JCB ก็จะได้แต้มคูณ 2 นะครับ หรืออย่างถ้าหากเราไปเที่ยวยุโรปนะครับ ใช้บัตร ICBC Global นะฮะ ก็จะได้เรทคะแนนที่สูงมาก แล้วก็สามารถที่จะรูดเป็นเงินสกุลยูโรได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังเตือนด้วยนะฮะว่ามีหมวดอะไรที่เราต้องระวัง เพราะว่าบัตรของเราที่เรามีอะครับบางใบเนี่ยเราไปรูดใช้จ่ายบางหมวดเนี่ยจะไม่ได้คะแนนนะครับ อย่างเช่นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะฮะหรือว่าการซื้อกองทุน สรุปก็คือตอนนี้นะครับ ผมมีโพยที่ชัดเจนมากนะฮะเวลาจะจ่ายอะไรอะฮะก็แค่เปิดดูโพยนี้นะครับจำหลักๆไว้นะครับ ก็รู้เลยว่าเวลาเราใช้อะไรควรที่จะหยิบบัตรใบไหนนะครับ ไม่ต้องยืนงงหน้าเคาน์เตอร์อีกต่อไป แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเราจะได้สิทธิประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ วิธีนี้นะครับทุกคนลองเอาไปทำตามได้เลยนะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรด้วยนะครับ แค่รวบรวมข้อมูลบัตรของตัวเราเองนะครับ แล้วก็โยนให้ AI ช่วยสรุปให้นะฮะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่เราควรที่จะได้รับด้วยนะฮะลองทำดูนะครับ ก็หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance จะพยายามนำเนื้อหาทางการเงินดีๆ แบบนี้ มาแบ่งปันให้ในทุกๆวัน วันนี้สวัสดีครับ